อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ กับคุณ KruAminoh มะมิงลอค่ะ ค่ะในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนในเรื่องของการนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ เราไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ ในชีวิตประจำวันของเรา เราใช้สิ่งของต่างๆมากมายนะคะ ซึ่งสิ่งของเหล่านั้นก็ทำมาจากวัสดุต่างๆ วัสดุบางชนิดใช้แล้วกลับสามารถกลับมาใช้ใหม่ได้ ซึ่งเป็นการช่วยลดปริมาณขยะ และยังช่วยลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติของโลกของเราได้ด้วยนะคะ เช่น นักเรียนซื้อน้ำหนึ่งขวดใช่ไหมคะ แล้วเมื่อนักเรียนดื่มน้ำหมดแล้ว ขวดนั้นก็จะกลายเป็นขยะ ทีนี้ขวดนั้นนักเรียนก็สามารถนำมากลับมาใช้ใหม่ได้โดยการอาจจะทำแปรรูปมาเป็นกระถางปลูกต้นไม้ หรือนักเรียนจะทำเป็นเจกันดอกไม้ได้ด้วยนะคะ การนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่เป็นวิธีหนึ่งในหลักการใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดและคุ้มค่า ซึ่งมีแนวปฏิบัติที่สำคัญเรียกว่าหลัก สาม อาร์ นะคะ เราไปดูกันนะคะว่าหลัก สาม อาร์ นั้นมีอะไรบ้าง R ตัวแรกนะคะนั่นก็คือ reduce ตัวที่สอง reuse และตัวที่สามก็คือ recycle ต่อไปเราไปดูกันนะคะว่าแต่ละ R นั้นมีความแตกต่างกันอย่างไร ไปชมกันเลยค่ะ หนึ่งนะคะ reduce reduce คือการลดการใช้ เช่น จากที่นักเรียนใช้ถุงพลาสติกบ่อยๆ นักเรียนก็สามารถกลับมาใช้ถุงผ้า เพราะว่าเป็นการช่วยโลกร้อนได้ด้วยนะคะ สอง reuse คือการใช้ซ้ำนะคะ เช่น ถุงผ้านะคะ ถุงผ้านักเรียนก็สามารถใช้ซ้ำๆได้ในการใส่ของ เพราะเป็นการช่วยประหยัดในการซื้อของใหม่ แล้วก็สามารถใช้ถุงผ้านั้นน่ะซ้ำๆได้ด้วยนะคะ สามนะคะ recycle recycle ก็คือการนำกลับมาใช้ใหม่นะคะ ซึ่งมีด้วยกันสองแบบนั้นก็คือ หนึ่ง ก็คือการนำวัสดุนั้นกลับมาใช้ใหม่ได้เลย สอง นั่นก็คือนำวัสดุนั้นไปแปรรูปก่อนนะคะ ถึงจะกลับมาใช้ใหม่ได้ เช่นอะไรบ้างคะ เช่นนะคะ พลาสติก พลาสติกเราก็สามารถทำเป็นดอกไม้ หรือกระถางต้นไม้ได้ด้วยนะคะ หรือแก้วนะคะ แก้วก็สามารถทำเป็นโคมไฟ หรือเจกันได้ด้วยนะคะ ยางนะคะ ยางก็สามารถทำเป็นเก้าอี้ ชิงช้า เครื่องเล่นต่างๆ หรือถังขยะได้ด้วยนะคะ แล้วก็กระดาษ กระดาษก็สามารถทำเป็นกรอบรูป ของเล่น ของใช้นะคะ และและผ้านะคะ วัสดุผ้าก็สามารถทำเป็นกระเป๋า หรือพรมเช็ดเท้า นักเรียนเห็นไหมคะว่า วัสดุต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานั้น เราสามารถนำมากลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ นักเรียน ต่อไปเราไปดูกันนะคะว่า ประโยชน์ของวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่นั้น มีประโยชน์อะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ ประโยชน์ของวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่นะคะ หนึ่ง ประหยัดค่าใช้จ่ายค่ะ สอง เพิ่มรายได้ให้กับตนเอง สาม ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สี่ เพิ่มคุณค่าของวัสดุ และ ห้า มีความเพลิดเพลินและมีความคิดสร้างสรรค์นะคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าการนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่นั้น มีประโยชน์มากมายเลยนะคะ ดังนั้นครูหวังว่าวิดีโอคลิปนี้จะทำให้นักเรียนนั้น มีความรู้เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นนะคะ และสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ